กราบสวัสดีค่ะพ่อคำค่ะ
เออโชคดี
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เออ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อคำเนาะค่ะ เพิ่นฝันแปลกกว่าหมู่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นฝันเห็นก้นเนาะพ่อเนาะ
วันนี้เขามากองอุ่นไหนสิเลยเลย
ค่ะ
เอาเอาเหรียญไปแปะใส่เลยบนนั่นก็เป็นมันม่วนอยู่แล้วเดี๋ยวคนเพิ่นก็มัน
ค่ะก้นเป็นกลมๆ
ก็ก็มันม่วนม่วนแดงๆขึ้นยังก็เขียนมาแดงๆเลย
เป็นสีแดงพร้อม
โอ้
เป็นสีแดงพร้อมเลย
ซัมบารูซะเนาะ
เออ รูก้น
ลูกก้น
เป็นสีแดง
อืม
ๆ คือเลข 0 เลยบ่คุณพ่อ
นี่คือเลขศูนย์เลยเนี่ยเอาอันนั้นไปเปลี่ยนอันไปแปะใส่เลย
เอาเหรียญหยังไปแปะใส่พ่อ
เอาก็เหรียญนั่นห้าศูนย์ดีเลย
เหรียญ 50 เหรียญ 50 ตังบ่พ่อ
ห้าสิบตังค์ดีเลยก็เป็นเออ
50 ตัง เหรียญสลึงเรานี่
เป็น มันสีแดงๆน่ะก็มีเลขห้าอยู่หั่นก็มีเลขศูนย์หน่อยก็เอาไป้แปะใส่ในบนก้นเพิ่นมันหมุน
โอ โอ้
ไผเป็นผู้แปลพ่อ
พ่อนี่แหละเป็นผู้แปะ
เพิ่นให้แปลแม่นบ่
เออเพิ่นกองก้นขึ้นมาให้นี่เอาให้จังซี่
โอ้ ค่ะ
บ้านนี้เหรียญเพิ่นก็เอามาให้พ่อบ่
บ่แล้วเหรียญพ่อเองนี่เฮ็ดจังไดมาใส่แล้วบ่ฮู้นำแหละแต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นกองก้นมาให้ก็เอาเหรียญมาแปะก็เอาไปแปะใส่ให้
เพิ่น
โอ้ ค่ะ ๆ
เพิ่นบอกว่าแปลเหรียญนี่เด้เพิ่นว่าจั่งซี้บ่
เออนี่
เหรียญ50ตังค์นั่นก็เก็บได้จักได้มาแต่ไส
มันจะเลี้ยวได้แล้วก็ว่าเพิ่นเว้าแล้วก็ไม่เอาไปให้ไปใส่แปะโลด
แปะใส่
แต่ว่าเป็นเหรียญเนี่ย
แต่ว่าก็เห็นเงินอยู่50ตังค์
บ่เออไปเห็นเป็นตัวเลขตัวสีแดงๆอะเหรียญเหรียญแดงๆ
อืม
ก็เป็นเลขห้ากับเลขศูนย์ก็เอาไปแปะใส่ในบนหูคนบ่
ค่ะ โอ้
พอดีบ่พ่อ
ก็บ่เห็นแล้วเขาก็แปะใส่
พอดีมับเลย
เป็นวงกลมเออ
พอดีเลย
ค่ะ โอ้ เนาะ ฝันแปลกเนาะ เป็นปริศนา
ค่ะ
เออ
เนาะคุณพ่อเนาะ บาด
ตื่นขึ้นมาก็มามามาเขียนไว้มาเนี่ยก็
ค่ะ
ฝันคักๆแล้วนี่ว่าจื่อได้บ่ว่าซั่นเนาะ
ก็เลยเขียนไว้เลย
ค่ะ
ก็เขียนไว้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงมาแต่ทางใดมากองก้นให้นี่คุณพ่อ
บ่แม่นผู้หญิงดอกก็ผู้หญิงกับผู้ชายล่ะแต่ว่ามันมาเนี่ยให้
แต่ว่าบ่ บ่รู้ว่าหญิงหรือชาย
เออผู้หญิงกับชายเดี๋ยวมากองก้นให้
แต่ว่าก็เห็นแตะกุ่นเลยบัดนี้
ค่ะ
มีคนเนี่ยแล้วก็โตโตก็เห็นอยู่เลยบ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งผ้าหยังดอก
นอกนั้นก็
ค่ะ
ก้นอยู่
แต่ว่าบ่เห็นเพศเพิ่น
บ่บ่เห็นมันเห็นแต่คนมีแต่มีแต่หูก้นเห็นแต่หูก้นเอาแต่หูก้นว่าซั่นซะ
ค่ะเห็นแต่ก้นเลย บาดนี้พ่อสิเอาเป็นเลขตัวใดพ่อฝันแนวนี้
ก็คือว่า905เนี่ย
905
905เนี่ยคิดว่า
ค่ะ
อ๋อ
ก้นนี่ก็เก่าเนาะพ่อ
นั่นแหละคิดว่าซั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เหรียญนี่ก็ระบุไว้แล้วว่า
เก้าก็
50 ตังค์เนาะ
เก้า ห้าเก้าหกคือว่านั่นที่ใดนั่นที่ใดเอาตัวเดียวหันเลขหกเลขเก้าเออนั่นแหละ
เก้าห้าเก้าหก
อ๋อค่ะ
ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหก
นั่นแล้วล่ะก็กลับเอาตัวนั้นดิ
ค่ะ
095 096
แต่ว่ามันมีแล้วอยู่ในเหล็กเก่งนี่เหล็กเก่งมีแล้วอันหกน่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
095 096 คันสองตัวก็ตัดเอา 0550 9009นี่บ่คุณพ่อ
แล้วแต่จับ แล้วแต่จับใส่
ค่ะ หรือว่าที่สำคัญนี่เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันอย่าลืมอวยเนาะ
นั่นล่ะ
เป็น 605 เนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นหกศูนย์ห้า
605 โอ้ คุณพ่อฝันแปลกเนาะพ่อเนาะ
อันพันก็ไฟแปลของพันว่าแปลว่าติอัน อันนี้มันสิเป็นชื่อว่า50 509นี่นะเขียนเขียนไว้
โอ้ 509 นำบ่
5 509 นี่
อ๋อ
ค่ะ
อาค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเขียน 509 นำเนาะท่านผู้ชมเนาะ
509 บัดนี้905
509 ค่ะ
แต่ตัวกลับบ่กลับแบบกลับแล้วก็509ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละครับอันนี้ซื้อ
ให้ตัดเอาหมุนเอาอยู่ในนี้แหละเนาะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เอา
บัดนี้พ่ออายุจักปีล่ะพ่อตอนนี้
81 12นี่นะ
โอ้ 81 ย่าง 82 ปีเนาะคุณพ่อเนาะ
ย่าง 82นั่นแหละ
โอ้เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อบ่พ่อ
ค่ะ
บ่เคยฝันแล้วบ่เคยฝันว่าได้เอาอิหยังไปแปลสิเทื่อ
ค่ะ บ่ได้เคยฝันว่าเอาเงินเอาหยังไปแปะก้นแปะดากเขาจักเทื่อเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่แล้ว บ่เห็นไปว่ามันกองก้นม่วนๆใน
เออ
ก็เป็นสีแดงพร้อมเนาะ
เป็นสีแดงแล้วก้นก็ดี
โอ
บ่อนบ่อนบ่อน้ หูเป็นม่วนๆกิ่งๆอยู่ที่แล้วแหละ
คือจั่ง คือจั่งเขียนเอานี่แม่นบ่
เออ คือที่เขียนไว้เพิ่นให้เพิ่นให้เอาเหรียญมาแปะเอามันไปมันก็ควักมือ
ค่ะ
ควักมือมาสิ
ควัก
มันนอนนอน
ควักมือมาข้างหลังก็เดเหรียญให้
เออนอนนอนกองก้นอยู่ซื่อๆนี่
อื
ค่ะค่ะค่ะคุณ
นี่นี่บ่ ก้น
มค่ะ
พ่อเพิ่น
ไปให้ บ่ได้
เฮ็ดท่าทางให้เบิ่งเนาะค่ะ
นุ่งหยัง
โอ้
แต่ว่าฝันมาฝันเลขบ่ว่าบ่เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
บ่แล้วฝันสิ้ไป
โอ ฝันแปลกเนาะคุณพ่อเนาะ
ตื่นมาก็ ย้านหลงเขียนไว้เลย
เขียนไว้แต่ตื่นขึ้นพุ่นติ
ค่ะฝันมื้อใดพ่อ
ไปเบิ่ง เปิดฮะ
พ่อฝันมื้อใด
เมื่อคืน
ฝันคืนนี่
คืนใครสิแจ้งแล้ว
อ้อ ค่อนสิแจ้งเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใครสิแจ้งแล้วเด้
โอ้ ค่ะ 950905
ไปหาแพทย์เสียงมื้อหนึ่งมาเปิด อันนี้ไว้ไปเห็น มันก็เลยตรงกันกับพอดีกับเจ้าของผัน
โอ้ ตรงกันกับเลขเจ้าของฝัน
มันเขียนไว้นั่นล่ะมันเขียน
ค่ะ
ค่ะ
ไว้คือจะเขียนไว้อยู่หน้าว่าหลงหลง
อื ม ค่
ค่ะ
ว่าแต่บ่เขียน
ะๆ เดี๋ยวขออนุญาตถามพ่ออีกจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
บาดนี้เงินเหรียญ50 สตางค์นี่ ตัวเลขในเงินเหรียญนี่คุณพ่อก็เห็นเป็นสีแดงแม่นบ่
เออ เห็นสีแดงเป็นเลขเลขหาเลขหาไทยเฮาเด้
โอ
เด็กหาไทยแดง
้
เออเลขเลขหาเลขหาขอหัวสีแล้วล่ะนี่
แดงจึ่งครึ่งเลย
โอ
อันนี้ศูนย์บ่แม่นเลขละวิดได้เลข
้ ค่ะเลข
เป็นเด็กไทย
เลขตัวเลขไทยบ่แม่นแอโรบิก
เป็นเลขไทย
อาค่ะ
เออนั่นนั่นเหรียญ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 แดงๆเลยบัด
ค่ะ
ค่ะ
คันว่ามัน คือว่าฝันเห็นตัวแดงคือคือที่จะตัวนี้แล้ว ก็คิดว่านะ
ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ ๆ เรื่องราวความฝันของพ่อค้ำ
หูเมื่อบ่เหนียวเด้นี่หูเมื่อหูเมื่อขึ้นมาก็ไปเหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ว่ากูฝันตัวหนึ่งหั่นก็เลยเขียนไว้อย่ามันหลง
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อค้ำเนาะ คุณพ่อเนาะ
อืม อืม
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันเนาะคุณพ่อเนาะ
เออลองเบิ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สู่คนตัวแปรเออโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของพอคำเนาะค่ะ พอคำเลขของเพิ่นค่ะเก้าศูนย์ห้าค่ะศูนย์เก้าหกค่ะหกศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าค่ะ เลขของพอคำเนาะค่ะ อายุของพ่อคำค่ะแปดสิบเอ็ดย่างเข่าแปดสิบสองค่ะพ่อคำเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนมากองก้นขึ้นใจเห็นแตะลูกก้นค่ะ เป็นวงกลมแดง เหมือนเด็กศูนย์เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าก็ให้เอาเงินติดค่ะ เงินติดเป็นเหรียญห้าสิบค่ะ เป็นเหรียญห้าสิบตังค์เนาะค่ะ ไปติดก้นเพิ่นค่ะ ไปติดลูกก้นเพิ่นเนาะค่ะ ตัวหนังสือตัวเลขค่ะ ก็เป็นสีแดงเนาะค่ะ อยู่เหรียญค่ะ มีตัวหนังสือศูนย์หาเพิ่นได้เอามาใส่เก่าค่ะ เก่าศูนย์หาศูนย์เก้าหกค่ะหกศูนย์หาห้าศูนย์เก้าค่ะ อายุของเพิ่นกะแปดสิบเอ็ดย่างเข้าแปดสิบสองเนาะค่ะ วันที่สิบหกสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของพ่อคำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ